เอ้ยมื้อนี้
น้อยๆ คือสิน้อยคักน้อยแน่แท้
ว้าพี่น้องมึง
เอาไปต้มนะครับ
ไปต้มลวกกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เบิดบ่ย่างดอก
ซับจ่อยพี่น้องเอ้ย แห่งหายากหาแค้น สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอมลี่ลูกอีสาน CHANNEL จ้า มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายอีกตามเคยพี่น้อง มื้อนี้กะสิพามาขัวบักหอย ก่อนสิไปรับชมคลิปขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำแน่จ้าเด้อ ไปกันเลยจ้า ไปจ้าพี่น้อง มื้อนี้ว่างจากหาอยู่หากิน ว่างจากงาน เวียกงานก็มาหาขัวบักหอย หอยนี่มันสิอยู่ตามมันดินทรายข้างคันแทนาพี่น้อง ไหนมาดิ
ตัวน้อย เข้าไง
มื้อนี้มาหาขัวบักหอย เอาไปถ้าไปเฮ็ดซุปใส่ผักติ้ว ขัวใส่ผักติ้วพี่น้อง นี่พี่น้องบักหอย
เขียดจะนา
ได้เขียดพร้อมพี่น้อง ไป นี่พี่น้อง มันสิอยู่จั่งซี้
เข้าไง น้อย พี่น้องเอ้ย
มันก็มีหัวน้อยหัวอันใหญ่ปะปนกันไปพี่น้อง หอย
นี่ครับ
อันนี้หัวใหญ่พี่น้อง ไหนอะ ไหนคุณนี่เหรอ
นั่นไงอีกอันหนึ่ง
อ๋อ พี่น้อง
เยอะอยู่
หลายอยู่พี่น้องช่วงนี้ ช่วงกำลังสิเข้าหน้าแล้ง แม่นบ่วะ
เข้าแล้ว
นั่นล่ะ
ไหหมดแล้ว
เบิ่งพี่น้อง งานพุ่นเพิ่นมาหากบหาเขียด เพิ่นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮาเลยพี่น้อง มา เฮามาหาขัวหอยต่อ
เอ้ย คือบ่มี ยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
น้อยๆ ดินอ่อนๆ
แดดก็แฮงอุบาทว์ โอ้ย
ไหนอะ
ไม่ใช่ก้อนหินเหรอ
ยังว่าอยู่ คือสิน้อยคักน้อยแน่แท้
ว้า พี่น้องมึง
เอาไปต้มนะครับ
ไปต้มลวกกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เบิดบ่ย่างดอก
สับจ่อยพี่น้องเอ้ย แฮงหายากหาแค้น
มีคนหาอย่าง
ไหน โอ้ พี่น้อง อันนี้หน่วยใหญ่อยู่ ได้แต่พี่น้อง
อันน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ดอก น้อยครับพี่น้องเอ้ย น้อยก็เอา
แดดก็ฮ้อน ลมก็บ่มีเนาะคุณเนาะ โอ้
ปาดคุณ โอ้ ดูดิ
ปาด หม่องเดียวพี่น้อง
นี่
เอา ไหนล่ะ
ตายพี่น้อง
<laughs> สับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องนี้
มันหลายพี่น้อง แต่มันน้อยนะ ตัวนี้แหละ อยู่ไหนอะ มันน้อย มันน้อย มันน้อย
โอ้ย เยอะแท้พี่น้อง
ไหนอะ นี่ ไหน เอ้า อะไร
ก้อนหิน
ก้อนหิน ไม่เน่าหรอก ไม่มีเน่า เน่า แค่มันก้อนหิน งานนี้มันหอยเยอะจริง
ๆ มันก็พอได้อยู่ ถ้าเกิดหาดีๆ
เนาะ
ป๊าด พี่น้อง แดดแฮงครับ แดดบักแฮงเลย นี่หอยพี่น้อง มีแต่หน่วยน้อย
ๆ แค่นี้แหละ นี่พี่น้อง
พี่น้อง หอย ได้บ่
ก้อนหิน
หายากหาซ่าพี่น้อง หาหอย มื้อนี้ได้พอได้อยู่ได้กินก็พอละพี่น้อง บ่เอาหลายดอก
เอาไปแกงใส่อะไรนะ
เอาไปเฮ็ดใส่อันผักติ้วพี่น้อง ไหน
โอ้ย เขียด
ขัวไปขัวมา พ้อเขียดพ้อหยังพี่น้อง ขัวไปขัวมาก็สับหอยพี่น้อง สับกะซ่างเอาเขา เอาไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะได้เวลาอำลาพาจากแล้วพี่น้อง เพราะว่าทนแดดบ่ไหว แดดฮ้อนแฮง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ได้พอกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าแฮ่งได้บ่หลาย โอ้ย นี่จ้าพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้บ่หลาย ได้พออยู่พอกิน จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนสิอำลาพาจาก ก่อนสิพบพ้อกันในคลิปต่อๆไป ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า